สวัสดีครับนะครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แห่งชาติกับใครหลายๆคนเลยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นวันศุกร์นะครับที่นะครับฝนตกด้วยนะหลายๆพื้นที่ก็จะมีฝนทั้งฝนตกนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าไปไหนมาไหนเดินทางช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการเดินทางถ้าฝนตกนี่ขับเบาๆกันหน่อยนะ อาจารย์เป็นห่วงนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับ ช่วงนี้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 นะครับผมอาจารย์ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปดูแนวทางกันสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้ จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้เกือบไม่รอดเลยทีเดียวนะ อาจารย์ให้ศูนย์เม็ดเดียวนี่โอ้โหสายวิ่งนี่หวาดเสียวกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่า โอ้โหเกือบไม่รอดนะ แต่ไปเก็บแต้มได้ที่ฮานอยปกตินะครับ เอาเป็นว่านะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผมออกเมื่อวานนี้21662นะครับฮานอยปกติ08528นะครับ ก็0ก็มาเก็บได้แต้มนี้นะครับ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ76516 6นี่มันมาไหลจริงๆ มันเป็นตัวแปรจริงๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่ชัดเจนเลยว่านะครับ6ไหลอย่างชัดเจนเลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันว่า วันนี้นะครับจะมีแนวทางตัวไหนบ้าง ที่จะให้เราไปแล้วก็มาคิดวิเคราะห์กันว่า สำหรับวันนี้เม็ดเดียวจะทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมฮานอยพิเศษอาจารย์ให้เด่น7รอง9นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น2รอง4ฮานอย VP อาจารย์ให้เด่น0รอง3นะครับก็จะเป็น792403นะครับ792403นะครับก็จะเป็น79 72 74 70 73นะครับ92 94 90 93 24 20 23 4 4 2 4 0 4 3แล้วก็03ตัดตัวเลขนะครับไปกลับแล้วก็ตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบบอก เมื่อวานนี้มีตัวแปร28มาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันดับหนึ่งเลยนะครับที่เราควรจะระมัดระวังในวันนี้ คือเบิ้ลนะครับ แล้วก็ มันมีตัวแปรตัวหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าวันนี้4น่าจะเป็นตัวชงนะครับ4น่าจะเป็นตัวดำเนินการในการดำเนินท้องเรื่อง สักฮานอยแหละนะครับ สายวิ่งสายมินิมาราธอนรู้ดีว่าควรจะทำยังไงนะครับสายกดลิฟต์นะครับไม่ว่าจะลงชั้นล่างขึ้นชั้นบนนะครับก็ ให้ระมัดระวัง4เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้นะครับให้4เป็นตัวชงนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับนักลงทุนทั้งหลายนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่อาจารย์ย้ำตลอดเลยนะว่า ลงทุนอย่างมีสติให้รอบคอบแล้วก็อย่านะครับ อย่าถาโถมนะครับละได้ให้หยุดหลุดให้ทบนะครับ ตามสเต็ปที่อาจารย์เคยบอกเลย แล้วก็ให้มีสติมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้ จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ นักลงทุนทั้งหลายก็ขอให้ได้กำไรอย่างล้นหลาม แล้วก็ขอให้ 3 ตัวแตก 2 ตัวแตกเจาะรัวๆเลยนะครับสำหรับวันศุกร์แห่งชาตินะครับ เอาเป็นว่าก็หลายๆพื้นที่นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงทั้งฝนบ้าง ทั้งหนาวบ้าง ทั้งร้อนบ้าง ก็ผลัดเปลี่ยนไป อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ